พุ่นนะ มึงดูครับพี่น้องพุ่นนะ สวดซาดแท้หลังนี่พุ่นนะ พุ่นนะปื้อ สวด โอ้พอได้อยู่ครับพอได้อยู่ พุ่นนะโอ้ย ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ พบพ้อกันอีกแล้วนะครับเนาะ <laughs> นี่ก็พาพี่น้องก็มาหา ยามกุ้งแล้วครับมื้อนี้ สิโศกสิมานบ่ ใส่ทั้งเบิดก็หกหลังแล้วครับ จุ่มไว้หม้องเดียวเลยครับหน้าสปริงเวย์ ห้อยกระเจ้ามาใส่หมุนเอเล่เลย หลังแรกที่ผ่านมามุมนั้นก็ห้อยยามแล้วครับนะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งหน้าสปริงเวย์ก่อนครับสิ มีตัวบ่ให้แม่นเขาเจ้ายามเบิดแล้ว คุณครับ ห้อยผมเขาเจ้ามาหาอยู่หากินหมุนเอเล่เบิดเลยนี่ ใส่ไว้ตั้งมื้อวานนี่แหละครับ เห็นบ่ได้ถ่ายไว้พี่น้องเบิ่งดอกครับนี่ โอ้ห้อยเขาเจ้ามาใส่หลายตัวครับพุ่น คันเขาเจ้าบ่ยามก็โอเคอยู่ครับ อืม ได้ไปกินบ่น้อครับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเบิ่งหลังนี้ครับเนี่ย ก็ครับสิโศกสิมานบ่ หลังแรก แหกมานบ่ครับผม จะได้ก้อยบ่ สวดซาด โอ้ย พอได้อยู่ครับ <laughs> เดี๋ยวคุณมาลุ้นหลังต่อไปครับผมเนี่ย ใส่อยู่นี่แหละครับหาหลังเลยครับผมเนี่ย <laughs> สิโศกสิมานบ่ คันเพิ่นบ่ยามเอาก็พอได้กินอยู่ดอกครับ โอ้ <laughs> น้อยเดียว เอา หลายหลังก็หลายได้ล่ะครับ ว่าสิตึมก็บ่ตึมตัวนี้ สิบ่ได้จักก้อยอยู่บ่เนาะครับเนาะ นะครับหลังแรก โอ้ ใส่ไว้ตั้งเมื่อวานตอนเที่ยงหมดเลยครับนี่อันนี้ก็บ่ายสามแล้ว ซ้ำมื้อหนึ่งคืนหนึ่ง ลุ้นกันครับผมหลังสอง ง่ายๆมันจะจ้อ พุ่น แต่กุ้งก็หลายหลายเลยครับพุ่น น้ำแผงปูนเต็มเลยกุ้งกุ้งพุ่นนะ หลังนั้นคือบ่ได้บ่เนี่ยแต่เก่าบ่พลาดนะครับ บนทางนี้ด้วยครับเนี่ย สิโศกสิมานบ่ โอ้ยพับแล้วพี่น้องเอ้ย สิสวดสาดบ่มุงคือพับเนาะบัดนี้เนาะ บ่พับดอกครับมุงหักเลย สวดสาดบ่ครับ โอ้ยผัวเอ้ย โอ้ผุนครับผุน ตึมครับตึม โอ้ยมุงหักแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ครับเดี๋ยว ก้อยน้อยๆจัดไปครับ โอ้เดี๋ยวหอยบักหอย จ่อหลังต่อไปติดติดกันเลย ลุ่มปองงองทั้งสี่เนาะเนาะ นักกุ้งขางเดียวบ่ เขาเจ้ายุ่นไว้ โอ้ยกันทาเถอะเนาะเนาะ โศกสิมานบ่ สวดสาดบ่ โอ้ย ซ้ำหลังแรกรถพี่น้องเอ้ย คือบ่หมานเนาะเนาะ เกาหลีเพิ่นยังถามซื้ออยู่ คันได้ขอซื้อจักหมื่นหนึ่งนี่เด้อเพิ่นว่า ถามซื้อไว้ขวดเลยประมาณซ้ำ นู่นล่ะครับพี่น้อง บ่คุ้มค่าเลย โอ้ได้อยู่ดอกครับก้อยหนึ่งนะเบิ่งทรงนี่เพีย ก้อยสดๆเลยครับ ไปเบิ่งดูหลังนี้มันสิหมานบ่ ครับของทีมงานได้บุครับนี่พุ่น สามหลังสี่หลังเรียงกันไปพุ่น เอาบ่ต้องเบิ่งของเพิ่นมาเบิ่งของเฮาพี่ครับพี่น้อง สิหมานบ่ หลังนี้คือสิบ่มีคนต้องดอกนี่คันแม่นมันอยู่ไกล คันถือก็ถือหลังนี้ล่ะครับคักเนี่ย สิสวดสาดบ่ครับ ลุ้นกันครับผม นะครับลุ้นนำกัน จังใดคนก็บ่ต้องนะครับหลังนี้พุ่นน่ะ มึงดูครับพี่น้องพุ่นน่ะ สวดสาดแท้หลังนี้พุ่นน่ะ พุ่นน่ะปื๊ด พุ่นครับผมป๊าดโถ่ นี่โอ้โห ผ่านครับผ่าน นี่แหละครับโอ้ยคักเลยเนี่ย ปวนตวนเลยครับเนี่ยโอ้ยตะวันซ้อนนายคน <laughs> นี่แหละครับหลังมันถือ หลังมันอยู่หลับตาคนเนาะครับหลังนี่แต่ซุ่มอยู่นี่อยู่เปลี่ยนโพด โอ้ยยังสีนี่แม่เว้ย ยังยันบ่ได้ก้อยอยู่ โอ้ คุณครับคุณตึงเลย ยังสีได้แม่เว้ย พูดนะ เฮ้ย โอ้ยตัวงาม ฟงออกครับว่าเป็นยังครับ รอดรอดมันกุ้งฟงออก เพราะว่ายังมีน้ำไหลอยู่ไปได้อยู่ พุ่นอะลงหอดเขื่อนพุ่นละครับนี่ เห็นไหมครับเพิ่นใส่หนึ่งหลัง สอง ไปนี่แหละครับสามสี่หลังนี่ เสียกเส้นขาวๆนี่ครับนี่ นี่ที่หาที่โศกสิมานบ่ ลุ้นกันครับผมสิตึมหรือบ่ตึม กุ้งสิเที่ยวมาทางนี้บ่ หืม สิสวดสิสาดบ่ครับ พูดนะ สวด โอ้พอได้อยู่ครับพอได้อยู่ พูดนะโอ้ย โอเค นี่แหละครับนี่ หลังที่หา พอได้อยู่ บ่หมานคือเก่าหรอกครับใส่กุ้งนี่เพราะว่าคนหูจักหลายหรอกครับ ผู้ใดก็อยากกินเนาะครับเนาะ <laughs> มีผู้ใดอยากซื้อเด้อครับคนซื้อ ซื้อน้ำข้นเกาหลียังได้น้อยหน่อย หากินเองก็ได้กินหลายคุ้มพร้อม ครับ พอได้ตื่มกันเนาะครับ บ่ได้แล้วยายเกาหลีนั่น <laughs> เรายังถามซื้ออยู่ บ้านเพิ่นก็อยู่ทางใต้เขานี่แหละครับนี่ เขาเจ้ามาขุดมัน ขันมันก็สิไปแลกมันเพิ่นอยู่ครับเนี่ยมันเจียวเพิ่นคู่ใหม่ๆ ก็หัวงาม ซื้อมื้อหนึ่งก็เสีย บ่เอาดอกเงินเสียขวาเอา มันน่ะล่ะครับไปอบกิน นี่ครับ <laughs> เขาเจ้าก็ใส่ใหม่ๆกันนะครับนี่ ราคาแพงแต่เด้ครับนี่ โค้งแข็งดี เดี๋ยวมาลุ้นนำเฮาครับสิเหลือบ่ คุณอยู่อุดปูดที่พี่ ตะกี้ใส่อยู่พุ่นเด้อครับพุ่นย้อนลงพุ่นใส่ไม้ย้อนลงเอา เอาครับ ลุ้นหลังสุดท้ายนำกันครับผม สิโศกสิหมานบ่ หึ สวดสาดบ่ครับ <laughs> โอ้ย ถึกปลาน้อยเดียวพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ นี่แหละครับบ่หมาน เขาเจ้าสิย่อเบิ่งล่ะครับ ดึงเบิ่ง บ่ถือก็ปล่อยลง ครับตอบแล้ว <laughs> ไป พอได้ตื่มกัน พอดีละสิไปแลกมันเพิ่นครับไปนำหาเพิ่นอยู่เฮียนก่อน เพิ่นเพิ่นกันเพิ่นบ่ เพิ่นบ่ขานแสดงว่าบ่แม่นบ้านก็สิลวงเลยล่ะครับ <laughs> นี่แหละครับ ผลงาน ร่วมยอดได้ส่ำนี้แหละครับหกหลัง <laughs> บ่หมานเลยครับมื้อนี้ นี่ครับผลงานกุ้งแลกมัน ของเฒ่าแก่เพิ่นนะครับซาจังนิ่ม หั่นกุกนี่ครับเพิ่นบ้านเพิ่นอยู่นี่แหละครับเนี่ย ครับพี่น้อง เอามาแลกเพิ่นเอาจังบ่ได้ซื้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมสุผู้สุคนเด้อครับ ก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งร่ำร่ำรวยๆเงินทองสุผู้สุคน สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ